กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็อยู่กับพี่ Nahmping คนเดิมนะ แล้ววันนี้นะเราจะมาเล่นเกม Blawl stars กันนั่นเอง ก็วันนี้นะเราจะมารีวิวริโคกันนะครับ ริโคก็ พลังมันเด่นที่พลังการโจมตีครับที่เหลือไม่เด่นเลยครับ มันบางมากนะ ก็โอเค เราจะเอาไปลองในศึกประจันหน้าแบบคนเดียวดูนะครับ ว่ามันจะเก่งแค่ไหน เนาะ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะ ริโคนะ ถ้าปกติมันก็จะเป็นเหมือนแบบ ถ้ายิงแล้วถ้าโดนกำแพงมันก็จะเด้งนะครับ โอ้ ริโคก็โกงนะทุกคน ลองดูดีๆดิริโคโกงมาก โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ค่อยๆแน่ เราเราเราละ คาที่ครับ คือริโคมันไม่ค่อยเก่งแบบคนเดียวอ่ะริโคมันต้องมีเพื่อนด้วยนะครับ มันถึงจะเก่งนะ แต่ถ้าเอาไปเล่นก็เล่นได้ แต่ถ้าให้พี่เหลือพี่ไม่เล่น นะครับ <laughs> โอเค เรามีเพื่อนเป็น ผู้ที่บางพอๆกัน โคนั่นเอง Oh my god fuck is that What the fuck อ่า shit อ่า เอ้าทำไมตายอ่ะ โหแต่เพื่อนตายเร็วมากทุกคน พี่จะลองใหม่อีกรอบหนึ่ง พี่จะขอหาเพื่อนดีที่ที่ดีกว่านี้ ขอหนาๆ เออหนาอยู่ โอเค เราได้เพื่อนเป็นเอปิโมนะครับ เรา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 อย่างเงี้ยเหรอ เอปิโม is shit ไง เก่งเกินบางที เจอบูทุกคน เราต้องจัดการบูก่อน โอ้ยแหลกแหลกแหลก เรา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 อย่างเงี้ยเหรอ ไล่ล่าฆ่าบูแล้ว โอ้ยเน็ตกระตุกแล้ว หนีสิอ้าไม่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 ใช่ใครแน่ อย่า ไม่ ตายไปแล้ว อืมอือหือสุดยอดต่อยไหมเพื่อนต่อยไม่ให้ล่วง เหลือแค่สามทีมสุดท้ายเราจะต้องเป็นทีมที่ชนะ ให้ได้เลย ความฝันมันยังอีกยาวไกลไอ้หนุ่ม <laughs> ความฝันมันยังอีกยาวไกลไอ้หนุ่ม ความฝันยังอีกยาวไกล ความฝันยังอีกยาวไกลไอ้หนุ่มน้อย เราเราเราว่า ความฝันของเธอนะมันยังอีกยาวไกล เร็ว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  What the fuck อู้ทีเดียวตายอืมแตก เอ้ย โอเคครับอย่างน้อยก็ได้ที่สาม เอ่อพี่ว่าริโคเก่งในศึกชิงอัญมณีใช่เปล่า มันเป็นศึกเริ่มต้นเลยนะเนี่ย มา มาดูกันครับว่าริโคมันจะเก่งไหม ไม่นะ อุดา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 อ้าตายแล้ว ริโคตายแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย แต่อย่างน้อยผลงานก็ ชาบู ที่ลืมอธิบายท่าไม้ตายของริโคนะครับ ก็ท่าไม้ตายของริโคมันก็จะเป็นเหมือนการยิงกระสุนยักษ์นะครับรัวๆ เอ๊ะแล้วอีกตัวหนึ่งของศัตรูไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออ่า เร็ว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  เร็ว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  โอ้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 จะตาย อุ้ยอุ้ยริโคทำผลงานไว้เด่นมาก เด่นจัดอะไรจัดอืม โอ้โห โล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 อย่างเงี้ยหรอ เขาเคยบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดมักจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไม่นะโซเจอร์อ้า โซเจอร์ได้ตายไปแล้วไม่ วิเดียวก็อยู่ไม่รอด เออไม่นะแค่วิเดียวเอง โอ้โหแล้วนะ อีกแค่วิเดียวทำไมไม่รอด โอ้โหแล้วนะ อ้าโมโหจนตัวแตก อ้าหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนหัวเราเป็นอย่างไร อาการปวดฉี่เป็นอย่างไรอ้า กลับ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  เราปกป้องนายเองโอ้เรือ เร็วเร็วเร็วอย่างเงี้ยเหรอ เราจะปกป้องนายเองโซเจอร์คุง เออพีชี ชนะใสๆครับ แม่โอ้โห ทำงานดีมาก เป็นไงครับทุกคนริโคเก่งในศึกชิงอัญมณีนะครับจำไว้นะ ถ้าจะไปเล่นนะครับ มาเราลองศึกชิงบอลเป็นศึกสุดท้ายนะ เอ้ยไม่เอาสุดท้ายดีกว่า ที่เอาศึกอื่นนะ เราเราเราอย่างเงี้ยล่ะโอ้ล่ะ นี่แหละคือพลังของพระเจ้าอย่างเงี้ยล่ะ เจ้าน่ะพลาดแล้วล่ะ โอ้ล่ะ เจ้าเราพลาดแล้ว ที่มาแย้มกับท่านริโค ยิงมาเพื่อนยิงมา แล้วเรียนก่อนยิงครับทุกคน เรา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 อย่างเงี้ยล่ะเออหลบกับเดอะแมทริก แล้วก็ยิงไปให้เพื่อนไอ้ โอ้โหหล่อเท่จริงๆเลยใครครับเนี่ย โหชนะอะไรทุกคน อุ้ยแต่ดูจากสภาพนี่เราน่าจะแพ้นะ อ้าไม่นะ น่าจะ เออพีชีพ ไม่ได้พีชีพด้วยตายฟรีด้วย ว้ารอเก่งเกินบางที โอเค ไปเลยเพื่อน ชนะใสๆไม่ต้องสืบ เรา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 เออตายแล้วล่ะ มัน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  ตายไม่ต้องสืบ โอ้ตายโอ้ยังไม่ได้พีชีพเลยอ่ะโอ้ แต่ได้พีชีพแล้ว แต่ก็ไม่ได้ต้องไปคิด ปั่นมันปั่นมันเงี้ยน ไม่นะโซเจอร์โอ้โหรอดมาได้ไงเนี่ย ปิ้ว ชนะ โดยที่ทีมไม่ต้องทำอะไรเลย สุดยอดสุดยอด โอพีจริงๆเลยทีมทีมนี้ โอเคครับ ก็เราจะลองในน็อกเอาท์ด้วยนะเพราะน็อกเอาท์มันเป็นศึกศึกใหญ่นะ น็อกเอาท์มันเป็นศึกใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ โอเค น่าจะเป็นศึกสุดท้ายนะครับ เราจะคามุยไปโอร่า เมื่อคามุยมาถึงเราก็ซ่ากันเลย ไม่นะโซเจอร์คุง โอร่า โอ้บอกกันนะ บอกกันนะ เฮ้ย บูฮิวเลือดตัวเองเลย บักกันนะ เรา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 ขออันติได้หรือไม่ จะได้เอาไปกระหน่ำที อุ้ย ตกใจหมด อ้าวโห ช่วงนี้นะคะพวกหมอกเนี่ย มันจะเป็นอะไรนะมันมันจะมีหมอกในน็อกเอาท์เออจะพูดแบบนี้ เฮ้ยทำไมอ่ะ อ๋อมันอยู่กลางกันหมด พี่ก็นึกว่าเอ๊ะทำไมมันหายไปจากโลก อ้าปะโถมันหายไปจากโลกไปนี้แล้ว โอ้โห ตอนนี้นะสสถานการณ์คับขันสุดๆนะครับเหลือแต่เราจะมาพากกันนะสถานการณ์คับขันมากนะครับตอนนี้เหลือแต่โคตัวเดียวนะครับแล้วเขาก็กำลังถางหญ้า ยิง สถานการณ์คับขันมากเลย ชนะครับใสๆครับ โอเคครับช่วงนี้พี่จะทำคลิปสั้นนะ เพราะว่าเวลามันไม่ค่อยมีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ